ถึงแล้วร้านต้นน้ำ ร้านนี้พี่กิฟ แนะนำมา อยากกินกุ้งอยุธยา อุ้ยเขามีคาเฟ่ด้วย อู้ได้มิชลินสองพันยี่สิบสี่โอ้ยี่สิบสาม ตั้งแต่ปียี่สิบสามสองปีเออ โอ้มีเรือตรงนี้ด้วย
เชิญครับ
อ๋อ มันจะเป็นแบบกี่ตัวโลกี่ตัวขีด
เป็นตามไซส์
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่กิฟ
กิฟบอกแนะนำว่าสี่ร้อยห้าสิบก็พอแล้ว
แนะนำว่า ถ้าเอาถ้าถามตามจริงตัว ถ้าตัวใหญ่มากเนื้อมันก็จะเป็นแบบใหญ่กรุบไปเลย
อ่าอ่า
เหมือนถ้าเวลาเรากินกุ้งตัวเล็ก หรือกุ้งตัวกลางก็จะมีความแบบเข้มข้นกว่าไหมในความรู้สึกนะ
อร่อยอ่าอ่าอ่า
เอาตัวกลางๆก็ได้สรุปกินสี่นะ
อ่ากินสี่ขีด
สี่ขีด ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่มาก
เอออลังการ
นี่
อันนี้ฉู่ฉี่ปลาน้ำเงิน ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเหมือนกัน
เคยได้ยินไหมไม่เคยอันนี้ข้าวผัด
ไม่เคยได้ยินเลยฟังไม่
ข้าวผัดก้ามกุ้ง นี่ไงเป็นข้าวผัด deconstruction แล้วเขาก็มีก้ามกุ้งมาให้ข้างๆเฮ้ยมันเป็นเนื้อจากก้ามกุ้งจริงๆด้วยพี่
กล้ามกุ้ง เออกล้ามกุ้งแกะเนื้อ
โอ้อันนี้เราสั่งแบบถ้วยมา แกงส้มชมกุ้ง อุ้ยโคงเคง แพมันยกเยก
เรือมา
<laughs> เกิดการสตัน ผัดหน่อไม้ฝรั่งกุ้ง มันก็กุ้งสดดีอะเนาะ
อ่า
น่าจะอร่อย ชิมก่อน แต่ได้ครบเลยเหรอ มาทีเดียวครบเลยเหรอ
ครบแล้ว
ครบแล้ว โอเค ไหนเราจะกินแบบเปล่าๆดู
แต่น้ำจิ้มมันจะมัน
โอ้ คอเลสเตอรอล
อืม
น้องไขมันจ๋า
อืม
<laughs> อุ้ยหัวมันอร่อยมาก
อืมคือแบบ ไม่ overcook อ่ะ เขาย่างมาแบบกำลังดีอ่ะ
อืม หวาน อืมสดหัว มันหัวกุ้ง คำใหญ่มาก อืม อืม น้ำจิ้มแซ่บดี เคลียร์ หนึ่งอย่าง ขอโทษด้วยนะออย ไม่ได้ซื้อฝาก <laughs> ค่อยมากินสดวันหลังด้วยกันใหม่ ชิมข้าวผัดหน่อย เอ้ย มันคือก้ามกุ้งทอดมาแล้วหรอหรือนึ่ง
น่าจะแกะเนื้อมาทอดแหละ
มันดูเหมือนทอดมา
อืม
อืม ทอดจริงด้วย ให้ขอชิม
ทำอีกเมนู
หน่อไม้ฝรั่ง ก็ดี โอ้กุ้งสดมาก หอยฝรั่งอ่อนมาก ชิมแกงส้มหน่อย เออว่ะ ทำไมมันหวาน
แต่ช่วงภาคกลางไง
อืม
ไม่ใช่แกงเลยเหรอ
เราไม่ชิน น้ำอย่างนี้ นึกถึงแป๊ะซะเลย เคยกินไหมแป๊ะซะ
อ่า
ของภาคใต้มันเน้นเครื่องแกง
เออไม่แกง
มันเลยจุดจ๊าด
อะไรจ้ะ
ชูชีปลาน้ำเงิน แยกไม่เป็น
อืม
คือไม่สามารถแยกได้ว่าปลานี้คือปลาอะไร <laughs>
เป็นปลาน้ำจืดที่ไม่ค่อยคาวเท่าไหร่
เนื้อมัน
แต่เนื้อมัน
ร่วนๆไหมออกแนวเหมือนเละๆเนาะ แต่มันไม่ได้เละจากจากการทำอาหารนะ
อืม
เหมือนเนื้อมันนุ่มๆมันไม่เด้งเออใช่กลืนได้เลยไม่ต้องเคี้ยวมันไม่เด้งฟันไม่อะไรในปากเลยนะ
มันนุ่มด้วยตัวมันเองอืม มันไม่เด้งตรงนครพนม อืม
<laughs> ไอ้น้ำชูชีอร่อยดี เสร็จแล้วไปไหนต่อ ติ๊ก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 ไปที่ไหน พี่เขาบอกว่าให้รีบไปเพราะว่าตลาดนี้เปิดตั้งแต่บ่ายสาม แล้วก็ปิดไว
จะปิดไปแล้ว
ใช่ กำลังเข้าสู่เกาะอยุธยาค่ะ แม่น้ำป่าสัก เออ เงียบกริบมาก อันนี้ไม่สองทุ่มอีกสิบห้านาทีสองทุ่ม จะมีโบราณสถาน ผุดขึ้นมากลางเมือง มาเดินตลาดหน้าทีโอทีเหมือนใกล้จะปิดแล้ว ต้มโครงปลาย่าง อุ๊ย ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดงไง ไส้กรอกจูหมา
เอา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 
เอาเอา
กุ้งมันแก้ว บาร์บีคิวก็น่ากิน เออเหมือนตลาดโต้รุ่งเลยอ่ะ
ของอะไร
ฮัลโหล อันยอง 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 ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยลาบูบู
ถ้าจับ จับต้องจ่ายตังค์นะ
จุ่มจุ่มจุ่มไหม จุ่มไหม อุ๊ย <laughs> ไม่ค่ะ เมื่อกี้แค่ตุ๊กตาหน้าเหมือน
นี่ลาลาบาบ้า
<laughs> ลาบูบู <laughs> อุ้ยไส้กรอกหรือไส้อั่ว แหนมเหรอ อ๋อไส้นี้ไส้อั่ว อันนี้เหมือนห่อหมกกระทง ห่อหมกปลา ปลาเห็ดแม่ยายสุดเป็นปลาหรือเป็นเห็ด อันนี้คือมันเป็นปลากับเห็ดเหรอคะ
มันคือ
ปลาพันพัน <laughs>
ปลา ชื่อปลา
<laughs> กำลังงงเลยว่าเป็นเห็ดกับปลาผสมกัน อู้
อันนี้เท่าไหร่นะ
อุ้ยนี่ผลไม้ โอ้โอ้โอ้ยำผลไม้ ขายดีมาก ลาบาบ้า อู้จุ่มจุ่มจุ่มอู้ อุ้ยขนมปังเนยสมัยโบราณแบบ ordinary standard ตลาดยาวมาก อันนี้เดินมาครึ่งทางหรือยังก็ไม่รู้ อ้าวมีเสื้อผ้าด้วย นี่ค่ะที่นี่มี
เกาหลีสิ
โคกิริพาจีกางเกงช้าง นักท่องเที่ยวชอบ มันมีแบบปะปลายเนาะข้างหลัง มันไม่หนาแน่นแล้วอะ มีเสื้อผ้ามาแทรกๆโซนหลังเป็นโซนนั่งกินทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย คนเยอะมากเลย อยากกินไก่ทอดหาดใหญ่ อันนี้เอาห้าสิบค่ะ กินให้เปรมค่ะ มีเสื้อลาบูบี้ด้วย งั้นใหญ่อลังคนเยอะ แข่งคารูกลับยังเนี่ย แต่ร้านก็เก็บหลายร้านแล้วจริงแหละ มันตอนนี้มันกี่โมงเนี่ย สองทุ่มจะครึ่ง มาแล้วแข่งคารูกิน เอาสีแดงค่ะ เอาน้ำแดง อ๋อมันไม่ใช่ มันเป็นโจ๊กโค้กโอ่ง <laughs> อันนี้ ตั้งใจจะซื้อแข่งคารู เหมือนมากเลยพี่ ตอนนั้นรอบแรกนึกว่าเป็นไอติม
ถ้าเรียกว่าเขาเคาะถ้าเรียกว่าเขา
สรุปโค้กโค้กโอ่งก็ต้องกิน
โอ้โหธรรมดา
สั่งเขาแล้วเอาน้ำแดง
เอาสีแดง
เอาสีแดง
<laughs> ถ้าเขางงว่าจะพูดจะพูดอะไรกับเจ้าสีแดง
ทำไม ทำไมบอกว่าแฟนตาเอาน้ำแดง
เออเออ ถ้าก็งงว่าเอ๊ะสีแดงคืออะไรว่าสีแดง
ก็สีแดงจะสั่งติมหลอดไง เพิ่งเห็นว่าเป็นขวดหมุนกิ้งกิ้งกึ้งกึ้งเลย
เย็นอยู่แล้วล่ะ
อืม เย็นคารูอันนี้เย็นคารู
เย็นอยู่แล้วล่ะ
ไม่ใช่แข่งคารูอ้าวเขาเก็บแล้ว เก็บยัง เกือบไม่ทัน
นึกว่าเก็บไปแล้ว
น่าจะซื้อแต่เมื่อกี้
เอาสองขวด
นี่หรอ
เนี่ยนมข้าวโพด
เอาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เขากำลังเก็บเลย
ข้าวโพดนมสดก็น่าสน
อันนี้มีซากปรักหักพัง กลางเมืองป่าปลายเรื่อยๆ วัดมหาธาตุเวอร์ชั่นกลางคืน อู้ อู้ โอ้ อู้สวยอ่ะ อ่า
อันนี้ night market
ฮะ night market แล้วไหนบอกปิดไง
อ่า ก็ปิดไง
ไหนอะ
ก็ปิดไง
แล้ว night market ปกติต้องเปิดตรงไหน
ตรงอยู่ตรงโซนนี้แหละ night market เออเออ
อ๋อเหรอเหรอ อุ้ยอันนี้ก็มีซากปรักหักพัง โอ้โอ้ ขับรถหาที่นั่งกินอาหารที่ซื้อมาเมื่อกี้ อันนี้เหมือนเรือนจำเลยอะดูจากรั้ว สวนสาธารณะวังหน้า
สาธารณะ อ่า
เรือนจำเรือนจำจังหวัดศรีอยุธยาเขียนไว้ นี่ก็ตลาดนัด
นั่นไงวัด
ทำไมตลาดนัดมันเยอะปลาปลายขนาดนี้ นั่งกินริมน้ำน่าจะมีที่นั่งนวัตกรรม ที่แขวนน้ำข้างล่างมันริมน้ำหาที่นั่งกินริมน้ำ
ระวัง
โอ้ยคนตกปลาด้วย เออตกปลากลางคืน
เกาะลอย ข้างหน้าเราเลยวัดข้างหน้าหน้า
เกาะลอย
เกาะลอยเนี่ย
อ๋อมันชื่อเกาะลอยเหรอ
ใช่เกาะลอยมีวัดอยู่
มีมีบ้านอยู่ริมน้ำ
วัดเพียบเลยนะ
นั่งได้นั่งได้นี่นั่งนี่ก็ได้นี่ <sighs> ไหนกินหนังไก่สี
อืมแกะอาจารย์ออกทีละอันแล้วกัน อร่อยมากหนังไก่
อืมซื้อมาตั้งหลายนาทีแล้ว
อืม
ยังกรอบอยู่เลย
กรอบดีมาก
หนังไก่กรอบมาก อยากรู้ว่าไก่ทอดหาดใหญ่ของจริงจะอร่อยแบบนี้ไหมหรืออร่อยกว่านี้ เดี๋ยวต้องไปลอง
ไม่รู้
พิสูจน์ที่หาดใหญ่
ไม่รู้จะไปร้านไหนดีมีหลายร้านเลย
หาดใหญ่ก็มีหลายร้านใช่ปะ
เนี่ย
อืมอาหารแปรรูปอร่อยเหลือเกิน ทอดมันปลาเห็ด อืมอร่อยเหรอเนี่ยอร่อยว่ะอืมอยากกินกับข้าวเลย อืมอร่อยเนาะ
อร่อย
ทอดมันอร่อยมากไปไหนต่อ ขับรถเที่ยวดู <laughs> ไม่มีอะไรดูก็กลับโรงแรมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ อันนี้หน้าโรงแรมร้านอาหารเวียดนามอันเกิม อันเกิม ว่าไงมิชลิน อ๋อได้มิชลินเป็นมิชลินไกด์ ปียี่สิบสองถึงยี่สิบสามอืม เมื่อวานก็คนกินเหมือนเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
เออ โอ้ วันนี้ไม่ได้กินเพราะว่า ไปที่อื่น วัด ทาสัตว์ ทีราช จอดรถในวัดพนมยงค์แล้วก็เดินออกไปกินข้าวหน้าวัด จะจันมากินร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอม อันนี้มากินสาขาต้นตำรับ ร้านนี้ได้มิชลินด้วยจ้า
มาแต่ซื้อของกินแล้วไม่มีที่นั่ง
เออ
ก็เลยขับเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงไอ้ตรงหน้าเรือนจำ
โอ้เกาเหลา หม้ออลังการมาก
อะไรนะ
หน้าเรือนจำอ่ะพอเลยหัวรอไป
อ๋อหัวล้อหัวล้อ
แล้วมันจะมีเรือนจำแล้วฉันเห็นตรงนั้นมันมี
วินี่ทานทานจริงๆ
มันต่างกันยังไงดำนี้กับดำนี้
ไม่รู้อ่ะเออทำไมมันคนทำไมคนมันดำ
เรายกลงได้ไหมหรือเราควรกินในที่เขาร้อนๆมาให้
ก็อันนี้
ยก <laughs> ลงแล้วเพราะมันกินยากมันสูง
เออ
เออแต่ไป
ใช่
อันนี้ไก่ฉีกล้วน
อยาก
อันนี้ไก่ฉีก
เหรอ
ใช่คืออยากกิน
อ๋อพี่พงษ์อ่ะสั่งยำไก่ฉีกอันนี้แล้วก็คู่กับหม้อนี้อีกอัน
ยำไก่ฉีกใช่
อยากอยากกินอันนี้ด้วยมึงแบ่งกับกูไหมเดี๋ยวกูได้สั่งอีกอันหนึ่งเอาไหม
หนึ่ง อืม อันนี้มันเป็นน่องไก่แต่มันเป็นน้ำพะโล้เนาะน้ำดำโอ้ยเขาเป็นกระป๋องเหรอน่ารักมาก
เออเอาน้องคะขอถ้วยขอถ้วยอ้าวอีพงมึงสั่งอันนี้เลยเหรอ
ไม่สอนเอง ใช่
เอามันอยู่ข้างหลังนะ
ทำไมอ่ะ ก็ก็ไม่รู้
อ้าวเหรอไม่รู้
เอาเหรอ
อันนี้
สารหลักเมือง ผ่านค่ะศาลหลักเมืองแล้วก็ผ่านปางช้างปะ
ชาเย็นอร่อย
ไม่ผ่านน้องจ๋า
ลูกชิ้นไก่
กูขอ
ห้าไม้
ขอสิ
ชิมหน่อย อร่อย
มึงอยากกินไข่ดำใช่ไหมโอเหมือนโอวาคุดานิเลยอ่ะ
น่าสนใจ
อุ้ยดำมาก <laughs> ไม่ใช่
มันไม่ได้ไข่เยี่ยวม้าใช่ไหม มันคือไข่ที่แบบว่า
ไม่ใช่
<laughs> กินกับไก่ฉีก
ฉันน่ะเดี๋ยวฉันจะสั่งเพิ่ม
อ๋อ
ชิมน้ำก่อน
เอามาเอามาเอามา
กินเป็นหม้อเลย เอ้ยไม่ต้องปรุงก็ได้อะอร่อยมากเลยเอออร่อย
อร่อยไหม
ไหนอะโลน
ย้ายรถ <laughs> มีคนขับรถแล้วนี่ตอนนี้
ทะเบียนประมูลด้วยอ่ะ
<laughs>
เก้าหกเก้าหก
อุ้ย พี่กิ๊ฟขอบคุณมาก
ไหนในซีรีส์มีตัวไหนมั่งตัวไหนเป็น secret
นี่มันมีตั้งเยอะ
มี secret ไหมซีรีส์นี้
มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
น่ารักอ่ะ
มีเข็ดไหมเลย
ก็บ้าเหมือนกัน
ปิ๊ง
น่ารัก
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
สีน้ำตาล
มีเข่าด้วย <laughs> เป็นตัวอะไรอ่ะ
คือตัวนี้นี่ไง ไหนวะนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เออ
โอ้ยน่ารักอ่ะสีน้ำตาลอ่ะ
ขอบคุณพี่กิฟต์ก่อน <laughs> ไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
โอ้เขาติดป้ายใหญ่มาก หวานกรุง
โม
<laughs> เขาให้กินชั้นล่างใช่ไหมหรือว่าข้างบนได้
ไหนมีชั้นเดียวค่ะ
เห็นข้างบนมันเป็นแบบเป็นบ้านหรือเขาให้ให้เรานั่งแต่ข้างล่าง <laughs> โอ้ร้านน่ารักมีกระจกอันนี้ด้วยกระจกกระจกเขาเรียกว่ากระจกอะไร
ออกไปข้างนอก
หอม หอมมาก
ลอดช่อง homemade เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทค่ะ บวกท็อปปิ้งอย่างละ สิบ บาทค่ะ
โอเคเลือกท็อปปิ้งเอาเอง
ใช่
อีกหนึ่งข้าวโพดปิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ
คนเอาอะไร
เอาท็อปปิ้งเอาเป็นแตงไทยข้าวโพดมะพร้าวอ่อน
ลอดช่องแตงไทยข้าวโพดปิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ
ค่ะมีระดับความหวานเลือกได้ด้วย เอาหวานน้อยค่ะ พี่พงษ์ตัวนี้สวยมากเลย
เด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟน้ำ เก้าสิบสิบเอ็ด
มีฝากทิ้งเลย
หน้าตามันน่ารักจริงเนาะ นางพาราเนี่ยเรื่องนางพารา
อุ้ยอร่อย
หน้าตาอร่อยอร่อย
มันคนละแบบกับว่าช่องวัดเจดคนละเวอร์ชัน
คล้ายๆเราชอบมาเจ๋งเนาะ
คล้ายๆน้ำกะทิ
อืม อร่อย
แต่ก็อร่อย
อร่อย
อืม อืม
แป้ง
อาบีดีน
แป้งขาว
โรตีสายไหม
ใช่แป้งขาว
แล้วถุงมันไม่เหมือนกันยังไงส้มเหลืองเขียว
ไอ้ส้มครึ่งโลร้อยนะ
มัน อ๋อไซส์ไหนราคา
ประมาณครึ่งโลมีโลครึ่งเล็ก
รสสตรอเบอรี่คืออะไรเอารสดั้งเดิมดีกว่า ตึ้งนี่ จิมซาจุ่ย สเตชั่น ถึงจิมซาจุ่ยแล้ว
เดิน เออ
ที่นี่ฮ่องกง เดี๋ย <laughs> วขึ้นรถไฟฟ้าไปโอเค
ช่างไปไหนอะ
เดี๋ยวลงไปก่อนนะตามมานะ
บายบายเอาลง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 เออ ปิดนะปิดนะ หลีที่เรา
โอ้น่ารักมากร้าน
เขาทำพายมันเข้าไปหมดแดง
อ๋อมีธีมไพมันด้วยเหรอก่อนหน้านี้
เขามีธีมพายมัน
อุ้ยมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะ
ใช่มีข้างบนด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไป
อ๋อชั้นสองก็ขึ้นได้เหรอคะ
ใช่ขึ้นไปชั้นสอง
กิ๊บแกสั่งชานมที่
อันนี้เหมือนเป็นแอมบาสร้าน
พอดมชานม
แอมบาสเดอร์
เอาดีเอาดีกระดูกก่อน
เหมือนกิ๊บโฆษณา
อุ้ยเค้กน่ารักมาก
สวัสดีค่ะนี่เพื่อนพี่หลีหมดเลยทั้งหมู่บ้าน
โอ้น่ารักน่ารัก
แล้วเราก็เนี่ยปกติฉันคงดูดอลูมิเนียมไปเยอะแล้วแหละ
จริงๆก็จ่ายไปแก้วเลย
อืมมาจ่ายไปสองแก้วนะเมื่อเช้าอ่ะ เป็นไงอร่อยอร่อยมาก
โอ้ยเขามีหลายอย่างเนาะ
ขอรอด
โอ้น่ารักมากอันนี้คือขนมหรือว่าติ่มซำ
มีข้าวฟื้นวิญญาณด้วยนะ
โอ้ติ่มซำของเด็ก เป็นไงข้าวฟื้นวิญญาณ
ข้าวฟื้นวิญญาณเห็นไหมล่ะ
ก็คือข้าวหน้าหมูแดงฮ่องกง ข้าวหน้าไก่ให้ซับ
เออเห็นว่า
กินแล้วมงคลมาก
ตั้งชื่อ
เธอสองคนลองดูดด้วยกัน
เป็นไง
ไม่โดนมุกพอก่อน
แล้วก็ถุยลงไป
<laughs> ดูดไปดูดไปก็ครึ่งกระป๋องแล้วจ้ะ
เออ
อืม
อืม อันนี้ไม่จ่ายเหรอ
ยัง
รสเข้มข้นมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
บอกแล้วว่าอร่อย
อุ้ย เราอยู่
จีน
ฮ่องกงจริงๆด้วย
จีนเดี๋ยวค่อยลงมาซื้อก็ได้ค่ะ
อ่า
เธอนี่จะเดินขึ้นก่อน
ชั้นสองอู้อากาศดี
ดีที่ไม่ตาย
<laughs>
ตรงนี้ที่ใครที่วัดหรือ
ของพวกมันเป็นเส้นใหญ่ไอ้หลีอะ
อุ้ยตัวนี้สวยมากพี่พงษ์ถ่ายรูปนิ่งให้หน่อย
ใช่ตรงนี้สวย
นี่ค่ะ present วาฟเฟิล
เออ อ่ะลองเปิดดู มาแป๊บเดียวมาถ่ายรูปกันไอ้พงมันจะได้ไป มีนัดต่อช่วงนี้มีนัดต่อ
เออใช่
อืมลืมเลยเห็นไหมล่ะ
ลืมไปเลยว่ามีอีกร้านนึงต่อ
เออเนี่ย
ปัญญาห้าดาวไม่บอกว่า
ได้ไหมคะ
นี่ไงมีรถไฟขากลับชั้นสองกินเสร็จแล้วกลับกันเดี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้ากลับ รออยู่นี่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกลับก่อนนะจะตามไปเจอกันสถานีหน้า
ปิดประตูด้วย
อ๋อไม่มันไม่ auto เหรอคะ อันนี้ auto นะคะไม่ได้ใช้มือเลย ฮ่าเหมือนมาก โอ้ คนเยอะมาก ใส่ชุดไทยกันนะไง
อะไรนี่คืออะไร
โอ้ อลังการ โอ้ นี่ก็จะเป็นโซนเช่าชุดต่างๆ ว้าว วัดกลางปากกลานโอ้ โอ้ร่มรื่นมาก โอ้ยแท่น่ารักข้างนอกแต่ว่ามันร้อน โอ้น่ารัก
ร้อนเถอะ ต้องเย็นๆหน่อย
โอ้ยมีริมน้ำด้วย นั่นไงตรงนั้นริมน้ำ
เขาอยู่ตรงไหนกัน
เขาอยู่ในแอร์หรือเปล่ามันมีแอร์ไหมไม่รู้
อืม
ก็โอเคนะแสง
เนี่ยแอร์
ออกมาก็สวยดีนะ สีสวยเลยละเหมียวเนี่ยดูดิ
ไหนแอร์
ห้องนี้ก็แอร์
นี่ก็แอร์ ห้องนี้แอร์ สวัสดีค่ะ อันยอง
ก็ไปกินลอดช่อง
อิ่มยังเนี่ย
แล้วก็ต่อชา
นั่งรอเธอเนี่ย
ชาจิม
ที่นี่ปลาดังเหรอ
ใช่
ปลาดังเบซา
ใช่
ฮัลโหล
น้องคะ
เออ
อันนี้กุ้งอยู่ในนี้อยู่แล้วเหรอ
ขอเมนู
เหมือนคนทำกุ้งตกลงไป
อ๋อ
กุ้งใหญ่มาก
อ่า
ที่โรงพยาบาลอ่ะเขาบอกว่าบางอิมรอนอร่อยกว่า
อืม
แป้งอร่อยกว่าที่บ้านเป้ชอบกินไอเนี่ย อันนี้เหรอเอออะบีดีน
อะไร
น้ำพริกเข้มข้นมาก
อร่อยเนาะ
อืม
เข้มข้นเนาะ
ปลาผัดฉ่าปลาอะไรดี
เมื่อวานกินแล้วผัดชา
เมื่อวานเราไม่ได้กินเมื่อวานเรากินซูชิ
อ๋อชูชีเหรอ
กินซูชิ
ไม่ได้มาด้วยกัน
ปลาม้า
หืมปลาม้าคืออะไรอ่ะ
หอแบบแม่ไป
Porsche Cider Crocker
ปลาม้า
เอาเอา
หนมถ้วยถ้วยกุ้งโค้ง
ขนมถ้วย
อุ้ย
รู้ได้ยังไง
เหมือนหูทิพย์เลยตัวตอนอยู่ร้านกรุงเก่าเอ้ยอะไรนะร้านรถช่องอ่ะน่ะ
ร้านร้านลอดช่องอ่ะ
เมื่อกี้คุยกันแล้วก็บอกว่าโค้งโค้งแล้วพี่กิฟพี่ที่รู้จักเมื่อกี้บอกว่าเนี่ยที่นั่นน่ะหนมถ้วยอร่อยมากเลยว่าจะบอกว่าโทรหาพี่เป้ดีไหมพี่เป้หิ้วมาให้
ขนมถ้วยอร่อยมาก
แต่แบบกิน
เพราะว่าชอบชอบชอบกินขนมถ้วย
ไม่แต่ว่าคุณป้าคุณป้าที่ทำจริงจริงๆอ่ะแกแกไม่ค่อยไหวแล้วไง
ชอบกินขนมถ้วยอยู่แล้ว อ๋อ
พี่น้ำตอนนั้นโรโรตีหน้าร้านพี่น้ำหน้าบ้านพี่น้ำชื่อโรตีอะไรนะ
บางอิมรอน
บังเลยนะ
บางอิมรอน
คนละบังเนาะ
อิมรอน
เมื่อกี้มันอะไร
บังอาบูดาบี
เมื่อกี้อะไร
อาเบดีน
เออ
อ่าแบบนี้
อุ้ยนี่น่ารักติ๊งติ๊งติ๊ง
ตัวมันไม่กรอบไง
เฮ้ย อันนี้อร่อย
มะนาวอ่ะ
มะนาวอร่อย
ไอ้จริงเรื่องนี้เรื่องจริง
กินได้จริง
กำลังจะออกเลย
จริงเหรอ
จริงจริง
จริง แต่บอกกินกันมาแล้ว ไม่รู้ไม่รู้จะเมาอะไรแล้วเนี่ยเมาหมดแล้วเนี่ยไม่ค่อยว่าง
มันไม่ได้เรื่อง
ยุ่งนู่นนี่นั่นพ่อพ่อตาไปนั่นแหละมันก็เลยเริ่มบอกว่ามันไม่ค่อยเงิน เออวังมาก ใช้ได้อยู่นะ
รีโนเวท
อืมอันนั้นคืออะไรอ่ะเรือขนหิน
ขนหินขนทรายขนดินอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เขาจอดพักไว้ใช่ไหม
กระโดดมันมาก
อันนี้มันแพขนาดยนต์หรือว่าอะไร
ไม่เรือแบบนี้แหละ
มันเป็นเรือเรือเปล่าๆไม่มีอะไรเลย
เพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
เพื่อจะไปเอาของข้างบนลงมา
เออแล้วก็ลงมาเป็นแบบนี้ไง
พอมีของปุ๊บมันก็จมเลยเรือระวางน้ำก็ลง
อ๋อที่เราเห็นมันเตี้ยๆคือมันหนัก
อ่า
มันมีของ
มันหนักแล้วเรือมันก็จะตื้นลงเอยต่ำลงไปในน้ำเหรอใหญ่มาก
ไม่ได้มันร้อน
หลังนี้มีแอร์ด้วยนี่ไง
เออเพิ่งเห็นแบบมีแอร์
มันใช้ไฟฟ้าไงเว้ย
บ้านหลังนี้มีแอร์ ซูม
มาค่ะอินฟูอินเซอร์
ชิมชิมปลาม้า สรุปเป็นปลาหรือเป็นม้า
ไม่มันมันใจมัน
อยู่ว่าเฮ้ย
มันไม่ไม่มันใช้ลาน
มันมันออกเลยไม่ได้นะเดี๋ยวมันไม่ได้ส่งเงินสมทบอ๋อมันใช้แบบนี้
มันมัน เรือสุดท้ายมันไม่นี่แล้ว
อร่อยเนาะ
อืม
น้ำจิ้มแปลกดีเออเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่ ผสมซีฟู้ดเนื้อมันไม่ได้เละเท่าปลาเมื่อวานเมื่อวานกินปลาปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงิน
ไม่เคยกินก็เลยลอง
ไม่รู้จักอ่ะ
รู้จักไหม
ไม่รู้จักเหมือนกัน
คุณรู้จักเหมือนกัน
เนื้อมันจะแบบเละเละละลายในปากเลยอมปุ๊บเนื้อละลาย
เคยได้ยินแต่ชื่อ
เราเห็นในจานนี้
เข้าไปเลย
ที่แบบเรื่องแรก
แวบ
ขนมชั้นตลาดโค้งๆอ้าวมันไม่มีสีเขียวข้างล่างเหรอ
มีเซ่นี่ไง
อ๋อมันสีข้างล่างสองชั้น
แต่มันอร่อยที่สีขาวนะมัน
มาที่กะทิ
เออข้างล่างมันหวานใช่ป่ะข้างล่างมันหวาน
ชิมบ้าง
เขียวไง มันใช้ตาลโตนดอะค่ะมันไม่ใช่ใบเตยไง
อื
ไม่ใส่ใบเตย
ม
เห็นไหม
กะทิเค็มเข้มข้น
รสชาติไม่เหมือนมันไม่เหมือนปกติ
เอาเหรอปกติมันเป็นยังไงหวาน
หนูพี่กินอะไร
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อย่างเดียว
แบบนี้
อันอื่นมันจะ ไม่เหมือนหรอพูดไม่ถูกอันนี้ก็อร่อย
ไม่มันจะมีสีเขียวมันเป็นใบเตยอะค่ะ
ปกติกินแต่แบบนี้ไงก็เลย
ไม่ได้ผสมใบเตยอันนี้อาจไม่ได้ผสมไม่ได้ผสม
อ๋อไม่มีใบเตยอย่างนี้อืม อร่อย
แต่กะทิมันเข้มข้นอยู่
ข้างหน้ามันเนาะอร่อย
หน้ามันเข้มข้น
เห็นไหมบอกแล้วอร่อยข้างหน้า
หน้าอร่อย เอ้ยนี่ร้านที่เรา กินวันนี้นี่ไง มิชลิน เฮ้ยเขาทำมี welcome drink ตรงนี้น้ำยาอุทัย <laughs> ทำดูดีนะ โอ้ หักเข้าไปเลย ว้าว
โอ้ย
ว้าว
มันอันนี้เย็นกว่า อันนี้คือเป็นอ๋อไม่ได้จองอันนี้
เพิ่งมากินตรงแกนมา
อ๋อค่ะเป็นเป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ร้านนี้จะเป็น private กว่าค่ะจะจะเป็นอาหารไทยโบราณ อ๋อเหรอคะ อาหารไทยพื้นบ้านเมนูจะไม่เหมือนกับฝั่ง ใช่ค่ะเจ้าของเดียวกัน
อ้าว ตรงนี้มีอาหารด้วยเหรอ
เป็นอาหารเป็นร้านอาหารไทย
รอบหน้ามาซ่อม
แต่ต้องจองก่อนนะจ๊ะ
อ๋อเป็นอาหารไทย
อ๋อ
Walk in ได้ค่ะถ้ามีโต๊ะว่างวันไหน
โบราณเป็นแบบมีนามบัตรปะคะ
book ไม่เต็มเราก็รับ
ฝรั่งชอบแน่มีนามบัตรไหม
อืม
อ๋อได้
รับกี่โต๊ะคะเนี่ย
อุ้ยอย่างนี้ ฝรั่งน่าจะชอบเออถ้าเกิดเป็นอาหารไทยแบบ
ปีหน้าเพื่อนฮอลินมาจากอังกฤษเยอะอยู่ค่ะ
อันนี้ก็คือถ้าสนใจรบกวน
จ๋ากว่าตรงนู้นใช่ไหมล่ะ
มัน
add ไลน์ได้เลยนะคะ
อันอันไหนไทยจ๋ากว่ากันอันนี้
อันนี้
อันนี้ค่ะด้านนี้จะเป็น
ไทยจ๋ากว่าแต่รสชาติไม่น่าจะแบบ
เอา
เมนูหาทานยาก
ไอ้เอาต่างชาติมากินตรงนี้นี่ไง
ต่างชาติกินได้
โอ้ยสวยอ่ะ รีวิวห้องน้ำ <gasps> หรูหราลักชู ตอนนี้ บ่ายโมงสิบห้า อากาศดีเนาะ ดีมาก เข้ามาจ่ายเงินตรงป้อมนั้นก่อน ค่าจอดรถรถยนต์ยี่สิบบาท อันนี้มาวัด ชื่อวัด วัดบางปะอินเหรอ <laughs> ต้องใส่ขายาวนะ ถ้าไม่มีกางเกงขายาวก็ไปซื้อ นี่มีขายกางเกง เสื้อผ้าปะปาย ชื่อวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร กระเช้าข้าม ข้ามไปไหนอะ
ข้ามไปฝั่งนู้นไงข้ามไปฝั่ง
เราต้องยังไงเราก็ต้องข้ามใช่ไหม
แต่เราถ้าเราจะไปวัดเราต้องข้าม
อ๋อ เท่ว่ะ เฮ้ย มันต้องใส่ชูชีพเหรอ
ไม่ไม่หรอกไม่น่าจะร่วงหรอก ฝั่งนู้นเป็นพื้นที่วัดหมดเลยใช่ใช่
เฮ้ยทำไมมันเหมือนศาสนาคริสต์เลยอะ
มันเป็นทรงโกธิกเหมือนเหมือนคริสต์อยู่โบสถ์เหมือนคริสต์อยู่
เออเนาะคล้ายๆคริสต์นี่ไงเขาลงแล้ว
อ่า ซื้อตั๋วตรงไหน
<laughs>
ดูทางสวย
อ๋อจริงเหรอ
ด้วย
โอ้นี่ไง ศาลารับบริจาคเงินค่าไฟฟ้า
อ๋อบริจาค เออให้เป็นคน
เพื่อจ่ายจ่ายเป็นค่าไฟ เออเตอเตอ โอ้ อู้ <laughs> ตกใจเลย
มีเบรกมีเบรก
ชะลอก่อนจอดไง ไม่มีคนต่อคิวเราขึ้น อ๋ออย่างนี้ออกอย่างนี้แน่เลย
อืม
โอ้โอ้ ไปโบสถ์ก่อนปะ
ไปตรงนั้นดีกว่า
อ้าวมันเข้าทางไหนอะ อุ้ยตึกสีสวยมาก อยากถ่ายรูป ขึ้นหลังชมพูชมพูนี่เหรอโกติเหรอเฮ้ยจริงด้วย
ใช่
สไตล์แปลกดีเนาะ
มันน่าจะเป็นวงเก่าแล้ว
โอ้ ชมพูมาก เฮ้ยมันเป็นเรืออย่างงี้
เรือเก่าไงเมื่อก่อนเป็นโป๊ะ
เขาไม่ได้ให้เราบริการเราใช่ไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีกระเช้าแล้ว
อันนี้น่าจะให้ลงมาให้อาหารปลา
เออ
เชิญร่วมทำบุญ
ตรงนี้ก็เข้าได้
ให้อาหารปลา อู้ อ้าวอันนี้เขาบูรณะเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเหมือนโบสถ์จริงๆด้วยโกธิกจริงๆเขาเรียกสไตล์โกธิกจริงเหรอ
ตรงนู้นปกติอยู่ฝั่งนู้น
อ้าวอันนี้ไม่ใช่โกธิกเหรอ
อันนี้ก็เป็น
ไม่เหมือนอินเดียเลยวะ ดูดิ มันผสมผสม อยากถ่ายรูป โอ้แล้วถ่ายไกลๆสวยๆถึงจะเห็น
ที่มันตอบว่าเป็น
พิพิธภัณฑ์
แต่เข้า
รักบางปะอินคาเฟ่ศูนย์การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ชีวิตรักบางปะอินมูลนิธิพิพิธภัณฑ์วิชู หิวน้ำพอดี โอ้ ร่มรื่น อ๋อคาเฟ่อยู่ตรงโน้น โอ้โห เขามาอยู่ตรงนี้กันนี่เอง